ชุมชนคนหางานสวัสดีค่ะ ไม่อยากพลาดงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe ช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กลับมาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานบริการขายที่ PTTOR ค่ะ บริษัทในเครือปตท ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ บริษัทปตท โอ อาร์ รับสมัครพนักงานบริการขาย วุฒิการศึกษา ปวส สาขาช่างเครื่องกล ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างเทคนิคอุตสาหกรรม หน้าที่รับผิดชอบคือให้บริการจัดทำเอกสารการขาย โอน ผลิตภัณฑ์ รวมทั้งติดตามรวบรวมเอกสารส่งให้หน่วยงานบัญชี การเงิน เรียกเก็บเงิน ควบคุมการดูแลการจัดส่งขนส่งผลิตภัณฑ์ แก้ปัญหาการจัดส่งผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้า ควบคุมดูแลงานงบประมาณ การเงิน ภาษี งานธุรการ งานพัสดุ สำนักงานและงานสารบรรณของคลัง ควบคุมดูแลการปฏิบัติงานของพนักงานจ้างเหมา และผู้รับเหมาภายนอก ให้ปฏิบัติงานอย่างปลอดภัยตามสัญญา ดำเนินระบบ ที พี เอ็ม เจ ไอ พี เอ็ม เพื่อลดความสูญเสียทุกรูปแบบ และเพิ่มประสิทธิภาพของงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด มาดูคุณสมบัติของผู้สมัครกันค่ะ มีความรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ก๊าซ น้ำมัน รถขนส่ง และงาน ที พี เอ็ม วิเคราะห์ปัญหาต่างๆ และเสนอแนวทางแก้ไขได้ สามารถปฏิบัติงานในภาวะที่กดดันและเร่งรีบได้ บุคลิกดี มีมนุษยสัมพันธ์ ปฏิบัติงานเป็นทีมร่วมกับผู้อื่นได้ รู้เรื่องผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม กฎระเบียบข้อบังคับต่างๆที่เกี่ยวกับธุรกิจ สามารถปฏิบัติงานเดินทางต่างจังหวัดได้ สามารถปฏิบัติงานเป็นกะได้ ทำงานล่วงเวลาได้ และมีใบขับขี่ สามารถขับรถได้ค่ะ และมีประสบการณ์ทำงานที่สอดคล้องกับลักษณะงานอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ คือการปฏิบัติงานเกี่ยวกับงานคลังปิโตรเลียม มีความรู้ระบบ เอส เอ พี ที เอ เอส ใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ Microsoft Office Word Excel PowerPoint เป็นค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสมัครสามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทเลยนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสมัครไว้ให้กับเพื่อนๆข้างใต้คลิปนี้นะคะ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันนะคะ